สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ มาพบกันในรอบค่ำของวัน พุธที่เก้าสิงหาคมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศนะครับ เช็คฝนในช่วงคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ ล่าสุดก็คือตามการคาดการณ์หลายอำเภอนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับ แล้วก็บางพื้นที่ก็มีแนวโน้มที่จะตกต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คในช่วงหัวค่ำนะครับว่า พื้นที่อำเภอไหนบ้างที่ฝนจ่อถล่มอยู่ณ เวลาช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็ มีแนวโน้มที่จะตกต่อเนื่องจนถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน อ่าวไทยและก็ประเทศไทยนะครับ ก็ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องนะครับในช่วงคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้หลายพื้นที่ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ ก็ถ้าดูจากลักษณะแผนที่ อากาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ นี่นะครับก็คือ ก็มีพายุอีกตัวหนึ่งนะครับที่ก่อตัวขึ้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับฝั่งนี้แล้วก็พายุขนุนก็ วกกลับไปด้านนู้นแล้วนะครับในขณะเดียวกันประเทศไทยก็ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะครับ แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่แถวประเทศเวียดนามโซนนู้นนะครับ ก็ถ้าเช็คในส่วนของฝนนะครับในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับก็ ทางด้านภาคเหนือกับภาคอีสานก็เริ่มที่จะ มีแวว หายใจขึ้นนะครับหายหายใจคล่องขึ้นนะครับก็คือฝนเริ่มที่จะซาไปแล้ว หลังจากที่ตกติดต่อกันมาเก้าวันเก้าคืนนะครับท่านผู้ชมก็อำเภอเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าดูเรดาร์ในช่วงหัวค่ำวันนี้ก็จะเห็นว่าโซนที่ฝนเคยตกเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตาก เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์โซนนี้นะครับก็ในช่วงหัวค่ำวันนี้ฝนฝนก็เริ่มซาไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังตกอยู่นะครับโซนนี้นะครับ ท่าสองยางจังหวัดตากบางส่วนนะครับก็ยังมีฝนแล้วก็ช่วงกลางคืนก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้อีกนะครับรวมทั้งอมก๋อยนะครับอมก๋อยของเชียงใหม่นะครับก็มีกลุ่มฝนอยู่นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันที่อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักแล้วก็เกาะคาลำปางบางส่วนนะครับฝนตกหนักรวมทั้งทุ่งหัวช้างลำพูนด้วยนะครับ ในส่วนของ แถวพะเยาก็ยังมีฝนประปรายบางพื้นที่นะครับอย่างเช่นอำเภอจุนจังหวัดพะเยาอำเภอปงนะครับอำเภอเชียงม่วนนะครับ อำเภอภูกามยาวอำเภอเมืองพะเยานะครับแล้วก็ปงนะครับก็มีฝนตกต่อเนื่องที่เหลือก็จะเป็นฝนที่เหลือค้างนะครับแถวแม่แจ่มเชียงใหม่แถวจอมทองเชียงใหม่นะครับเสมิงเชียงใหม่ หรือไม่แถวดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับแล้วก็แม่ลาน้อยแถวแม่ฮ่องสอนซึ่งเคยตกหนักมาตลอดก็เริ่มที่จะซาแล้วในส่วนของฝนนะครับแต่ว่าคืนนี้ก็อาจจะมีมาเติมได้ก็เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะในโซนของแม่น้ำน่านนะครับที่ ที่น้ำใกล้จะล้นตลิ่งแล้วนะครับก็เฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับในส่วนของ โซนภาคเหนือโซนนี้นะครับก็หัวค่ำวันนี้ก็เป็นข่าวดีนะฝนเริ่มที่จะซาไปแล้วในส่วนที่ตกมาเก้าวันเก้าคืนนะครับ ก็เข้าสู่วันนี้วันที่เก้านะครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกับในโซนของภาคอีสานนะครับ แต่ภาคอีสานเนี่ยก็ยังมีบางส่วนที่ตกมาตามฤดูกาลแล้วก็หนักด้วยนะครับ คืนนี้ค่ำนี้ถึงคืนนี้ก็ยังหนักอยู่ ในขณะเดียวกันโซนบนก็เริ่มที่จะซาแล้วนะครับกลุ่มฝนถ้าดูนะครับโซนบนนี้นะครับที่แถว เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมที่ตกมาเก้าวันเก้าคืนก็เริ่มที่จะซาแล้วแต่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับนี่นะครับแถว อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับมีฝนนะครับน้ำโสมบางส่วนนะครับปากชมเลยบางส่วนนะครับรวมทั้งอำเภอสะไครหนองคายอำเภอเพ็ญนะครับรอยต่อสองอำเภอนี้มีฝนบางส่วนนะครับ รวมทั้งบึงกาฬนะครับปากคาดก็มีฝนบางส่วนนะแต่ว่าก็เริ่มซาแล้ววานรนิวาสสกลนคร คำตะกร้าก็ฝนก็เริ่มซาไปแล้วนะครับโพนนาแก้วสกล แล้วก็อำเภอเมืองนครพนมปลาบากบางส่วนนะครับ ส่วนโซนนี้แถวด่านซ้ายเลยก็ยังมีฝนกระจายตัวบางพื้นที่ก็ยังหนักอยู่นะครับในคืนนี้นะครับ แล้วก็แถวภูหลวงแถวภูเรือบางส่วนนะครับแถวลมเก่าเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับแถวลมสัก แถวน้ำหนาวนะครับ แถวภูผาม่านบางส่วนนะแถวสีชมพูนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็เขาค้ออำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ โซนนี้ก็ชนแดนนะเพชรบูรณ์บึงสามพันนะครับวิเชียรบุรีภักดีชุมพลนะครับเทพสถิต หนองบัวระเวหนองบัวแดงนะครับชัยภูมิก็ยังมีฝนประปรายนะครับมีฝนประปรายอยู่ในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับ แถวโคราชนะครับมีฝนเป็นหย่อมๆแต่ฝนหนักนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับโซนนี้เทพารักษ์ แถวด่านขุนทดบางส่วนนะครับแถวสีคิ้วบางส่วนนะครับแถวพระทองคำพระทองคำก็ครึ่งอำเภอนะฝนหนักนะครับ จัตุรัสชัยภูมินะครับรอยต่อระหว่างโคราชกับจัตุรัสนะครับในช่วงหัวค่ำฝนหนักนะครับ โนนไทยบางส่วนนะมีฝนหนักแล้วก็โซนอีสานล่างมีฝนประปรายแต่ที่หนักก็คือตอนนี้แถวประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับในช่วงหัวค่ำ ฝนตกหนักนะครับ แล้วก็พระพราชัยบุรีรัมย์นะฝนตกหนักอำเภอเมืองสุรินทร์นะฝนหนักนะครับปราสาทสุรินทร์ฝนหนักณเวลานี้ช่วงหัวค่ำนะบ้านกรวดบุรีรัมย์ แถวระหารทรายบุรีรัมย์นะครับแล้วก็สังขบุรีสุรินทร์ศรีนรงค์สุรินทร์นะครับ ปรางผู้ศรีสะเกษนะครับแล้วก็สังขบุรีนะครับโซนนี้นะครับก็มีฝนตกค่อนข้างจะหนักนะครับดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็เคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกนะเพราะฉะนั้นอำเภอต่อไปที่เตรียมรับฝนโดยเฉพาะทางด้านอีสานล่างฝนหนักนะครับแล้วก็เป็นลักษณะ ของฝนที่มาพร้อมกับลมกระโชกแรงด้วยนะครับก็เฝ้าระวังสีแดงนะคือตกเข้มตกหนักนะครับลักษณะวิ่งเร็วอย่างนี้ก็คือ ทำให้เกิดลมแรงนะครับก็เฝ้าระวังนะครับในโซนโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์โซนนี้นะครับอำเภอที่อยู่ในโซนนี้แล้วก็ อาจจะไปถึงในส่วนศรีสะเกษได้นะครับนี่คือกลุ่มฝนนะครับ ในช่วงหัวค่ำวันนี้แล้วก็น่าจะต่อเนื่องคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ดูในส่วนของภาคกลางก็เริ่มที่จะมีฝนประปรายนะครับโซนนี้นะครับโซนสังขบุรี ทองผาภูมินะครับคืนนี้มีฝนนะครับไซโยก ศรีสวัสดิ์นะครับมีฝนต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ชุนตาบงนะครับลาดยาว บรรพตพิสัยนะครับก้าวเลี้ยวนะครับนครสวรรค์โพทะเลนะครับก็มีฝนต่อเนื่องนะครับโซนนี้ก็เฝ้าระวังนะครับ แล้วก็เลาขวัญนะครับ สองพี่น้องสุพรรณบุรีบางปะมาฝนหนักนะครับสีของฝนสีแดงผักไห่อยุธยานะครับวิเศษชัยชาญอ่างทองนะครับแล้วก็จตุรัส แถวเขตดินแดงกรุงเทพมีฝนนะครับ จตุจักรนะครับจตุจักรแถวดินแดงก็มีฝนนะครับช่วงนี้นะครับก็สีออกจะหนักนะครับ หนองจอกนะครับมีฝนนะครับในช่วงหัวค่ำปากพลีนครนายกปัจจันตคามนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นลักษณะของฝนที่ประปรายนะท่านผู้ชมก็คือเป็นหย่อมๆแต่ตกหนักนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็คือจะเป็นฝนที่มีลมค่อนข้างจะแรงนะครับดูการเคลื่อนที่ก็ค่อนข้างจะเร็วจากตะวันออกจากตะวันตกไปยังตะวันออกนะเพราะฉะนั้น ก็เฝ้าระวังในหัวค่ำแล้วก็คืนนี้ถึงพรุ่งนี้เช้านะครับก็ในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็น่าจะ ตกต่อเนื่องได้อีกนะครับนี่คือในส่วนของภาคกลางนะครับ เมื่อไปดูในส่วนของฝนในกลุ่มภาคตะวันออกก็มีฝนประปรายแถววังน้ำเย็นสระแก้วนะครับตกหนักนะครับดูทิศทางฝนแล้วแล้วก็ท่าตะเกียบบางส่วนนะครับเขาชะเมาระยองนะครับแล้วก็แถวเมืองปราจีนบางส่วนนะมีกลุ่มฝนนะครับ ที่ตรวจเจอเรดาร์นะครับ ก็ดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของอำเภอเหล่านี้นะครับ แล้วก็ไปไล่ดูฝนในช่วงแถวภาคใต้นะครับโซนนี้นะครับแถวท่าแซะชุมพรก็ยังตกต่อเนื่องนะครับ ฝนก็เริ่มที่จะเข้ามาเยอะในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับในส่วนของภาคใต้แถวท่าแซะแถว ชุมพรโซนนี้นะครับ เดี๋ยวดูทิศทางฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็เคลื่อนที่จากตะวันตก มาตะวันออกนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านครับเข้ามายังแถวโซนประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นโซนนี้ก็น่าจะรับฝนในคืนนี้นะครับแถวชุมพรแถวสุราษฎร์โซนนี้นะครับ ก็น่าจะได้รับฝนต่อเนื่องแล้วก็มาดูช่วงใต้สุดนะครับก็เจอกลุ่มฝนหลายกลุ่มนะครับ แถวภาคใต้ทางด้านตอนล่างนะครับก็นี่นะครับแถวลำทับกระบี่แถวบางขันนครศรีธรรมราชนะครับแถวห้วยยอดตรังนะครับมีฝนตกหนักแถวเมืองตรัง แถวนาโยงตรังแถวย่านตาขาวตรังฝนตกหนักนะครับปะเหลียนตรังฝนตกหนัก แล้วก็ โซนนี้นะครับเมืองพัทลุงมีฝนหนักนะครับปากพยูนพัทลุงนะครับฝนตกหนักต่อเนื่องรวมทั้งเคียนซาสุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชนะครับขออภัยนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับโซนนี้ รวมทั้งในส่วนของนี่นะครับควนกาหลงสตูลนะครับ ท่าแพสตูลแล้วก็ควนโดนสตูลนะครับก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งแถวนี้นะครับนาทวีสงขลานะครับสะเดาสงขลาสะบ้าย้อยนี่ฝนตกหนักนะครับ เทพานะฝนตกหนักนะบางส่วนนะครับเนี่ยนาทวีนี่ตกหนักทั้งอำเภอนะครับ แล้วก็โซนนี้โซนอำเภอเมืองยะลาก็ตกหนักทั้งอำเภอนะครับ อำเภอรามันก็ตกหนักนะครับ ลือเสาะก็ตกหนักนะครับแล้วก็มันนังสตานี่ครับลือเสาะนราธิวาสนะครับมันนังสตาของยะลานะครับ แล้วก็ทานโตยะลา เบตงยะลานะฝนตกหนักนะครับบางส่วนก็ดูดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็เคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกแล้วก็ค่อนข้างจะหนักนะครับในส่วนของจังหวัดสงขลาด้านตอนล่างแล้วก็ แถวยะลากับนราธิวาสบางส่วนนะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนที่ตกในคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับก็ แถว ตอนบนของประเทศนะครับที่ฝนตกหนักต่อเนื่องฝนก็เริ่มที่จะซาแล้วก็ ค่อนข้างจะเบาใจได้นะครับในส่วนของ พี่น้องที่อยู่ในโซนที่ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับวันสองวันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มเห็นแสงแดดนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในนี่นะครับในคืนนี้นะครับในคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ ก็ฝนจะเริ่มมาเยอะทางด้านตะวันตกเพิ่มขึ้นอีกนะครับในคืนนี้นะครับก็เฝ้าระวังนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในวันนี้นะครับในคืนนี้ช่วงหัวค่ำถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ